วิดีโอที่จะพีคในตอนจบ เดาต้นไม่ถูก เพราะตอนจบโคตรฉีก ไม่ควรดูตอนกินข้าวอย่างเด็ดขาด เพราะจะขำจนสำลักได้สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมจิมสุริยะ วิดีโอพีคในตอนจบ จริงๆเราต้องมีช่วงให้กับวิดีโอพวกนี้แล้วนะครับ เพราะแต่ละอันเนี่ยไม่รู้ไปสรรหากันมาจากไหน เรียกได้ว่าฮาอย่างกับตลกคาเฟ่เราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะขำจริงหรือเปล่า ก่อนไปครับทุกคนเห็นคนคอมเมนต์มาบอกว่า ใช่พี่ หนูไม่เห็นพี่ขึ้นฟีดมานานมากแล้ว <laughs> ไอ้ YouTube ตัวดี มันกำลังพากเราไปจากกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณกด subscribe ไว้คุณก็มีโอกาสได้เจอผมมากกว่า จริงๆกดไลค์ก็ได้นะครับ ก็สักอย่างก็ลองเลือกดู ไป อาจารย์แดงกีตาร์ครับผม อายุ ห้าสิบ ปี อายุ เจ็ดสิบ ปีบรรลุนิพพาน สอนธรรมะด้วย <laughs> คนที่บรรลุแล้วจะเข้าใจนะครับ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย อ่า <laughs> มึงเขี่ยออกด้วยเหรอ ธรรมดาก็น้อยพอแล้ว ยิ่งกว่าวิญญาณหมูอีกนะครับ อย่างนี้ทอดเกี๊ยวเปล่า น่าจะคุ้มกว่านะพี่นะ เมื่อหวานใจบอกง่วงจะไปนอน
เธอง่วงเธอก็ไปนอนเลยก็ได้เดี๋ยวเขาเล่นโทรศัพท์อีกแป๊บเขาค่อยนอน ไม่ต้องนอน มึงอยู่กับกูก่อนค่ะอยู่กับกูก่อนเนาะอย่าปล่อยกูอยู่คนเดียวเป็นแฟนกันหรือเปล่าความสัมพันธ์เรายังรักกันหรือเปล่าไม่รู้จะเรายังตรงกันอยู่ไหมคุยกันก่อนได้ไหมล่ะ
อุ้ย อุ้ย <laughs> นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าแปลไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่งท่านชาย คุณก็ต้องเข้าใจนะ นี่เป็นหลักการธรรมชาติเป็นกฎแห่งฟิสิกส์เลย ไปลองดูในบทเรียนสิ <laughs> ไม่เห็นเมียเลย เมื่อหวานใจเห็นสไตล์การแต่งตัวอยู่บ้านของเรา
พี่ยังพี่จะรักหนูจะรักหนูเหมือนเดิมไหมจ๊ะหนูก็อยากรู้แบบนั้น
เกงเจเจ อุ้ย รักครับผม เกงเจเจเนื้อดี จะแต่งยังไงไม่ว่า ขอให้โล่งสบายใจก็พอ
ไม่ใช่มะม่วงอ่ะก็ร่วงได้นะครับฝากให้คิด
อ่า งั้นก็เจ็บหลังแทนเลย ยังอยู่ดีไหมฮะ <laughs> ขอเดินควงแขนหน่อยได้ไหม
ขอเดินควงแขนหน่อยได้ไหม
อ่ะ มันคนละควงแขนกันละฮะสักหน่อยดีไหมเดินไปสะกิดสักหน่อยดีไหมแทงพู ต้องมีอะไรสักอย่าง บล็อก ลูกเฉียง เรียบร้อย เต็มประตู <laughs> แอบเสาด้วย สงสัยดีใจได้แต้ม <laughs> เอาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ย เกาะหัวลูกเป็นต้นเสาเลย <laughs> อ่า โอเค อุ้ย อ๋อ <laughs> หางคิ้วอืมผมไม่ได้จะว่านะความชอบใคร ความชอบใครความชอบมัน ถ้าคุณแต่งแล้วมั่นใจเอาเหอะไม่มีอะไรเสียหายนะครับ อ๋อไอเชี่ยนี่เคยดู เออสเปรย์แอลกอฮอล์ เรียบร้อย โอ้ย <laughs> ยังกระตื่นจากความตายนี่ฉันอยู่นรกขุมไหนครับเนี่ยป้อนเขาหน่อยสิที่รัก ผมจัดให้
หากเราได้เจอ กันอีกสักวัน
อุ้ย
อยากถาม
โอ้โห
เธอจำฉันได้
<laughs> หลังจากนี้ภาพก็กินเวลาไปสามเดือนผู้ชายเข้าโรงพยาบาลครับผู้หญิงลุกขึ้นมาซ้อมต่อ นูเทลล่าอุ้ยเชี่ยเอ่อ ถ้าคุณดูคลิปนี้คลิปแรกดีแล้วครับคุณจะอร่อยกับนูเทลล่ามากๆแต่ถ้าคลิปนี้เป็นคลิปที่สองคุณก็รู้ว่าเลื่อนขึ้นไปข้างบนคุณจะเจอกับอะไร
Fuck you, fuck me, fuck it, fuck her, fuck him, fuck this, fuck that, fuck off, fuck no, fuck yes, holy fuck!
อุ้ย <laughs> ไปโกรธใครมาก่อนนี่มันเยอะเกินไปหรือเปล่า
พี่ใหม่เหมือนโก๋แก่เลยค่ะ
ครับ <laughs> แล้วใส่แว่นนะอย่างเท่ผิดอย่างเดียวแค่สีผมไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง <laughs> เมื่อชีวิตบัดซบ อะไรอะ โอ้ย อืมไอ้นี่เกินโอ้ยบ้าเอากุ้งไปวางมันก็เดินลงอยู่แล้วมันก็เดินไปมั่วๆมันไม่รู้หรอกอะไรคืออะไร
สิจีบเมียเขาก็เบิ่งแหน่เด้อทหารเด้อบ่แม่นพระเพราะได้ใจบุญปานนั้น
อ่ะ นั่น
อันนี้ก็พระคือกันนี่บ่เป็นพระปูนได้นี่บ่เป็นพระอิฐพระปูนได้นี่
แล้วกัน
เออ
<laughs> เรื่องวุ่นๆวัยรุ่นผ้าเหลืองไม่ต้องไปคิดอะไรอ่ะล่าสุดข่าวพระเป็นไงครับสันเขื่อนกันบึ้มบั้มเลยเป็นไง เสียงอะไรอ่ะ
สวัสดีครับบริษัท เอ ที บริการครับกำลังติดต่อสอบถามเรื่องอะไรครับ
จะบอกว่าผมมีพัสดุยังไม่ได้ถูกส่งใช่ไหม วางสายเลย
<laughs> วางสายดิเป็นผมผมก็วางนะครับใช่ใช่ไหมหลับตาฟังเสียงคุ้นๆสภาพกูตอนนี้อยู่บ้าน หู ใช่ใช่ไหม เอออากาศมันร้อน <laughs> โอ้ยอย่าเปิดพัดลมตอนเที่ยงโอเค <laughs>
หากเราได้เจอ
โหทุกคน
กันอีกสักวัน
เชื่อผมเข้าใจเลยคือเวลาเปิดพัดลมอะไอร้อนแม่งตีเข้าหน้า รู้สึกเหมือนกำลังฌาปนกิจตัวเอง
ทุกคนนี่คือรูปที่ถ่ายเล่นๆเพื่อจะชวนคนมางานรับปริญญาเฉยๆ
ครับ อืม
ส่วนนี่ รูป มันคือรูปอย่างเป็นทางการของผมที่ผมเรียนจบด้วยรูปนี้
ฮะ
รูปทะเบียนรูปที่
<laughs> เชี่ย ขออนุญาตเปลี่ยนได้ไหม เอารูปนี้ไปดีๆสักหน่อยเหอะคือไม่รู้จะพูดยังไงนะ ใครที่รับปริญญาก็น่าจะมีโมเมนต์นี้ใช่ไหม เวย์โปรตีน อุ้ย อุ้ย <laughs> อ่าทุกคนมันต้องเขย่า <laughs> มันต้องเขย่าให้เนื้อมันเข้ากับน้ำเปล่า หลังจากนั้นเราก็จะเอามาดื่มได้ หลักการมันแค่นี้เอง แอร์รั่ว
พี่เป็นช่างแอร์เหรอคะ
ซ่อมยังไงครับเนี่ย
<laughs>
มันไม่ใช่แดหรอกนี้
เออ มันต้องผมไม่เล็กไม่ใช่เหรอ
ของเขาผมไม่เล็กใช่ไหม ซ่อมยังไงวะเนี่ย
<laughs>
แล้วผมพี่ยัง
อุ้ยผมแกยาวมากเลยเนาะ เชื่อแล้วว่าซ่อมไม่เป็นอะดูจากสีหน้า <laughs> ไปเดินป่ากับเพื่อนละหล่องป่า
อืม โอ้ ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับว่า
อ่ะ
เนื้อที่ผมกินอยู่เนี่ยเป็นเนื้อของเพื่อนผมนะฮะ
ฮะอ่า <laughs> คือเข้าใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละแต่ไม่อยากเชื่อสายตา
อยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยวอร่อยอร่อยได้ไหม
อุ้ย
อยากกินขนมจีนอร่อยอร่อยเป็นมือเลยนะคะ
อุ้ย
อยากกินขนมจีน
<laughs>
กินน้ำเงี้ยว
รู้เลยว่าแอบล้อใคร
มาดีๆไหม
<laughs> มันติดไปทุกที่ไม่น่าเลยโอเคไม่ค่ะไหมคะ เมื่อเรานอนเพลงว่าเมื่อคิดแค่ไม่รถด้วยเรื่องของสกีปี้ค่ะ
มึงเป็นไร
คือ อ๋อ อุ้ย <laughs> ไปลองทำกันได้ วัยรุ่นโกโกวาทุกท่าน
แม่พระเขาเป็นกบบัวนู่นน่ะ
ฮะ
แล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ถ้าขำแล้วบาปเนี่ย น่าจะลงนรกด้วยกันทั้งหมดนะครับพระก็เป็นโกโกวาลูก นั่นแหละครับทุกคนนี่คือคลิปที่จะพีคในตอนจบ คือมันพีคแล้วพีคอีก คุณน่าจะชอบกับคลิปนี้นะครับยังไงก็ตามถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe เอาไว้ เพื่อจะได้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า แล้วไปเจอกันใหม่ครับ ไม่ได้มานะ